สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมตัวผมเองเนี่ยก็ก็จะมาพูดคุยแล้วก็มาตั้งคำถามให้กับทุกคนกันกันละกันนะครับผมโดยในคลิปในวันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเอามาเล่านะครับผมแต่พอดีผมไปเห็นในโคล่าเนี่ยมีคนเขามาคุยเรื่องใกล้ๆกันแบบเนี้ยแล้วก็มีคนตอบที่แบบว่าทำให้ผมเนี่ยเฮ้ยโอ้เราคิดไปไกลเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเอองั้นเราลองเอามาถามทุกคนในนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมตอนแรกกลัวดราม่าครับแต่แบบว่าเออประเทศไทยเนี่ยมันก็ based on ศาสนาพุทธซะเยอะเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงไม่น่าจะโดนอะไรหรอกนะครับผมอะไรแบบนี้นั่นเองแล้วมันก็อาจจะอิงไปเรื่องราวของศาสนาได้หน่อยๆนะครับผมก็เลยคิดว่าเออๆๆมาๆๆงั้นมาลองสักหน่อยก็ได้นะครับถ้าดราม่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแต่แบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฉุกคิดนะครับผมแล้วก็แบบเออมันมันจริงว่ะ มาเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะถามทุกคนว่าอะไรกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการตั้งคำถามแล้วก็ชวนถกประเด็นชวน Deep Talk ไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมคือผมเนี่ยไปไปเจอเหมือนคำถามหนึ่งมาจำคำถามแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่เขาก็แบบว่าถามว่าเออทำไมชีวิตเราเนี่ย ยากจังวะทำไมแบบโอ้โฮมันต้องผ่านขวากหนามมากมายเลยกว่าจะประสบความสำเร็จซึ่งในแบบคำถามเนี่ยแม่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับผมกับแบบศาสนาเลยถูกเปล่าผมก็นั่งอ่านเล่นๆดูเออคนก็บอกว่าเนี่ยเออปกติของชีวิตน่ะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่มีคำตอบคำตอบหนึ่งเนี่ยเขาเขียนว่าแบบพระเจ้าอะเตรียมอุปสรรคเตรียมแผนทุกอย่างไว้ให้เราแล้วเพื่อเราจะได้เหมือนบรรลุกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเรานะครับผมแล้วก็แบบเออก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าแบบเออจริงๆเนี่ยเราเห็นอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อยนะในในสไตล์แบบคำคม motivation อะไรแบบนี้ถูกไหมหรือบางทีก็อาจจะเป็นเหมือนเรื่องศาสนาเพราะว่าฝรั่งบางคนเองอะเชื่อเรื่องพระเจ้าแต่ไม่เชื่อศาสนาหรือบางคนเชื่อทั้งสองอย่างเลยทั้งศาสนาและพระเจ้าบางคนเชื่อศาสนาแต่ไม่เชื่อพระเจ้านู่นนี่นั่นแล้วก็พระเจ้าก็แตกแขนงกันออกไปอีกซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่ได้ลงเจาะจงนะครับผมว่าเป็นพระเจ้าองค์ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมไอ้ไอเดียว่าแบบเฮ้ยพระเจ้าเนี่ยเตรียมแผนให้กับเราไว้แล้วนะโอ้โฮมันมันมีอยู่ในหลายศาสนามากๆเลยถูกไหมมันมันไม่ได้พูดกันได้แค่ศาสนาเดียวแต่แบบว่าเฮ้ยถ้าพระเจ้าเตรียมแผนให้กับเราแล้วเนี่ยอุ๊ยแล้วแบบสุดท้ายเนี่ยอุ๊ยทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดี Happy Ending ถูกเปล่าทุกคนมักจะบอกแบบนี้เสมอเลยซึ่งผมก็มองมาดูในโลกแห่งความจริงครับว่าแบบถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยโอ้โฮแกนี่ใจร้ายเหลือเกินนะครับถูกไหมทำไมครับผมลองมานึกถึงชีวิตของหลายๆคนดูเนี่ยแบบโอ้โฮเกิดมายากลำบากถูกจับไปค้ามนุษย์อย่างเงี้ยตอนจบคือไงคือได้ได้ได้ดีคืออะไร Happy Ending happy แบบโอ้สุดยอดเลย happy แบบไม่ไม่มีวันจบแล้วอะไรแบบเนี้ยมันคือยังไงตายอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าเลยอุ้ยพอตายปุ๊บนะจะกลับไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าแบบนิรันดร์กาลถูกป่ะผมก็เลยอย่างนั้นว่าเอ้าแล้วทำไมทุกคนแบบบอกว่าเฮ้ยถ้าตายแล้วเนี่ยเราจะไปสวรรค์เราจะมีความสุขเราเราไม่ตายห่ากันให้หมดเลยเหรอครับผมทุกคนจะได้เย่มีความสุขหมดไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้จะมาผ่านแผนการแผนเกินอะไรทำไมถ้าถ้าบอกว่าเอ้าถ้าจบแล้วมันมีความสุขเลยงั้นงั้นกูจะอยู่ทำไมวะเนี่ยให้ทุกข์ถูกป่ะมันมันไม่ make sense กันตรงนี้นะครับผมผมก็เลยเอองงว่ะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมพระเจ้ามีจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าพระเจ้าแกเนี่ยใจร้ายมากเลยนะครับทำไมทำไมจะต้องสร้างสิ่งมีชีวิตมาให้ฆ่ากันเองด้วยล่ะฆ่ากันเองนี่ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ฆ่ากันเองอย่างเดียวนะหมายถึงว่าทำไมเราต้องกินอาหารที่เป็นสิ่งมีชีวิตตัวอื่นนะทำไมพระเจ้าไม่ไม่สร้างโซนมาเลยหรือไม่ไม่ต้องสร้างสิ่งมีชีวิตให้หิวก็ได้ให้ทุกคนแบบมีแต่ความสุขกันดีกว่าเย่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 ถูกไหมถ้าพระเจ้าเป็นคนสร้างโลกเนี่ยไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามอ่ะเห็นหลายๆศาสนาเลยเนี่ยก็บอกว่าพระเจ้าสร้างโลกกันมาทั้งนั้นนะครับผมก็เลยแบบเออทำไมทำไมแกใจร้ายจังวะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแค่แค่สงสัยว่าแบบเออถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยแกแกใจร้ายไม่น้อยเลยว่ะต้องสร้างให้แบบโอ้อะหนึ่งเลยสัตว์ล่ากันเองถูกไหมมีแบบ predator มี prey มีผู้ล่ากับผู้ถูกล่าบางทีเนี่ยโอ้โหผู้ถูกล่ามันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมันใช้ชีวิตของมันอยู่ดีๆถูกล่าตายเฉยเลยอะไรแบบนี้ทำไมพระเจ้าไม่สร้างโลกที่แบบทุกชีวิตบนโลกมีความสุขไปหมดเลยล่ะทำไมทำไมเราต้องมาทนทุกข์ทำไมเราต้องมาเจ็บป่วยทำไมพระเจ้าต้องสร้างโลกให้มีแบคทีเรียวะแบบสร้างมนุษย์ให้อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีแบคทีเรียเลยได้ไหมสร้างมนุษย์ให้อยู่ได้โดยที่กูไม่ต้องหิวได้ไหมไม่ต้องแบบอ่ากินเหล้าแล้วตับแข็งได้ไหมสร้างแบบอะไรก็ได้ให้ให้มันไม่มีความทุกข์ให้มันจะแบบปลอดความทุกข์เลยอ่ะผมก็เลยแบบเออจริงว่ะถ้าพระเจ้ามีแผนเนี่ยพระเจ้าแม่งใจร้ายว่ะ <laughs> แต่อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องเจออยู่แล้วแต่แบบผมก็จะถามกลับว่าทำไมมันต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องเจอใครเป็นคนกำหนดล่ะจะบอกว่าธรรมชาติอย่างนั้นเหรอแล้วธรรมชาติเกิดจากอะไรก็ถ้าธรรมชาติบอกว่าเกิดจากพระเจ้าเนี่ยก็ก็คือพระเจ้าใจร้ายไม่ใช่เหรอหรือพระเจ้าแบบกดปุ่มแรนดอมมาปุ้งหูโลกแม่งปั๊บออกมาเลยแล้วก็อ๋อนี่ไงโลกที่เราสร้างขึ้นแต่เราไม่ได้แบบเซตแบบสเปคข้างในนะมันก็เลยเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้เหรอหรือว่าแบบอ่ะมันไม่มีพระเจ้าหรอกมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเองเราก็แค่ดวงซวยต้องเกิดมาในความเป็นจริงที่เรามีความทุกข์เราไม่ได้มีแต่ความสุขเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็แค่นั้นเองก็ก็เป็นคำตอบที่ดูจะสมเหตุสมผลในหลัก logic ของวิทยาศาสตร์ปัจจุบันถูกไหมแต่แต่ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเออเป็นอะไรที่ชวนคิดมากๆเลยนะครับคำถามในวันนี้ก็คือถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยพระเจ้าใจร้ายไหมนะครับผมสำหรับผมเนี่ยถ้ามองกันใน logic ที่พระเจ้าเนี่ยสร้างโลกขึ้นมานะครับผมสร้างทุกอย่างในโลกเลยอากงอากาศก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยทำไมพระเจ้าต้องสร้างให้การที่มนุษย์จะสร้างพลังงานในระดับ mass production ได้เนี่ยนะครับผมต้องทำให้โลกร้อนทำไมพระเจ้าต้องทำให้มีการค้ามนุษย์ทำไมพระเจ้าต้องทำให้มนุษย์นั้นโลภเหลือเกินถูกป่ะมันเป็นแบบสันดานพื้นฐานของมนุษย์อะความโลภอย่างเงี้ยมันเอาออกกันไปไม่ได้จริงๆก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ขึ้นเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมก็มีสร้างมนุษย์ให้โลภสร้างมนุษย์ให้มีนิสัยแย่ๆสร้างเราให้เจ็บป่วย สร้างสัตว์ให้ล่ากันเอง สร้างภัยพิบัติ ถูกป่ะ สร้างความร้อน สร้างความหนาวมาทำไม ทำไมไม่มีอุณหภูมิเดียวไปเลยวะ ให้ทุกคนแม่งสบายใจกันหมดอะไรแบบนี้ หรือว่าจะมีแบบทำไมเราไม่อยู่ในสังคมอวกาศเลยล่ะที่ทุกชีวิตรักกันหมดอะไรแบบนี้นะครับผมทำไมมนุษย์คนหนึ่งต้องเกิดมาพิการ ทำไมเราไม่สร้างให้มนุษย์ทุกคนดีไปหมดเลยล่ะ ไม่มีใครต้องพิการอีกเลยอะไรแบบนี้นะครับผม เออ เห็นไหม สุดท้ายถ้าเราจะย้อนคำถามกลับไป พยายามเจาะกลับไปตั้งแต่เริ่มเนี่ย ลอง ลอง ลองใจเย็นแล้วก็ลองย้อนกลับไปทีละขั้นก่อน เราบอกว่า เอ้ย ทำไมเราเกิดมาแบบนี้ถูกไหม อ่า เราก็อาจจะย้อนกลับมาว่า อ๋อ มันเป็นเพราะกรรมพันธุ์ยีนอะไรแบบนี้ แต่เราก็บอกว่า อ้าว ถ้าเราเชื่อเรื่องพระเจ้าเนี่ย ยีนเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าพระเจ้าเป็นคนสร้างทุกสรรพสิ่ง คำว่าทุกสรรพสิ่งก็คือรวมถึงทุกอย่างถูกไหม มันก็ย้อนกลับมาที่พระเจ้าได้อยู่ดี หรือไม่งั้นก็เรียกได้ว่าเป็นความดวงซวยที่แบบเราแรนดอมเกิดมาในโลกใบนี้อะไรแบบนี้นะครับผม มันก็น่าจะเป็นไปได้สองช้อยใหญ่ๆแหละที่เหลือก็น่าจะเป็นเหมือนซับ เป็นซับย่อยไป เป็นงอกงอกกิ่งก้านย่อยไปของสองข้อนี้นะครับผม แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายอ่ะ ถ้าคุณจะมองว่าพระเจ้าใจร้ายไหม มันมองได้สองแบบก็คือหนึ่งอ่ะใจร้าย สองนะครับผม ก็คือเราแรนดอมเกิดมาโดยที่ไม่มีพระเจ้าอ่ะ จะบอกว่าพระเจ้าใจดีเนี่ยก็ ก็อาจจะมีนะครับผมก็เรียกได้ว่าอ่ะสามคำตอบแล้วกันเป็นพระเจ้าใจดี พระเจ้าใจร้าย แล้วก็ไม่มีพระเจ้าหรอก มันแค่แรนดอมมานะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม แล้วแต่เลยนะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกเลย เราแค่อยากรู้อะ เพราะมันก็เป็นคำถามที่ผมเองก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันถูกป่ะ เราก็พยายามจะไขว่หาคำตอบนี้เหลือเกิน ก็เลย ก็เลยอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีคำตอบอะไรกันนะครับผมก็คอมเมนต์ออกมากันได้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยถ้าเหมือนไปพูดอะไรไม่ตรงใจใครหลายๆคนนะ ก็ ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้มีจุด จุดประสงค์จะลบหลู่อะไรเลย มันแค่เป็นการตั้งคำถามเฉยๆว่าทำไม why แค่นั้นเองนะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะเคลียร์กันกับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำตอบกันมาได้เลย ขอยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมานั่งอ่าน เพราะผมก็เออสงสัยมากๆเลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ